สวัสดีครับ ชาว Score Addict ทุกท่านนะครับ ผมเจมส์ลาลีกาวันนี้เรามาเจอกันในช่วงลาลีกาอัปเดตเหมือนเช่นเคยนะครับ พบกันเป็นประจำทุกๆวันนะครับ วันนี้มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจอยากจะมาชวนคุยนะครับอยากจะมาเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของชาบีอลอนโซนะครับ อย่างที่ทราบกันดีครับ ตอนนี้ชาบีอลอนโซกำลังมือขึ้นอย่างมากครับ กับการทำงานคุมทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซนออกสตาร์ทบุนเดสลีกาเยอรมันมา เจ็ด เกมเลเวอร์คูเซนนำเป็นจ่าฝูงนะครับ ชนะ หก เสมอ หนึ่ง หนึ่งเกมที่เสมอก็คือเสมอกับ bayern munich ที่อาริอันส์อารีนาขณะที่ในเกมยูโรป้าฟุตบอลยุโรปก็ไปได้สวยนะครับ ถึงตรงนี้เนี่ยมีการพูดถึงชาบีอลอนโซเยอะมากครับว่าน่าจะได้โอกาสคุมทีมใหญ่ในไม่ช้านะครับ ทีนี้ล่าสุดครับทางบิลครับสื่อใหญ่ของเยอรมันได้ออกมาเปิดเผยออปชั่นนะครับที่ชาบีอลอนโซนั้นได้เซ็นสัญญากับไบเออร์เลเวอร์คูเซนเขาบอกว่าในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับจะมี ค่าฉีกสัญญานะครับของชาบีอลอนโซ pop up ขึ้นมานะครับโดยในเงื่อนไขที่ซ่อนเอาไว้ก็คือหากว่ามีอดีตทีมเก่าของชาบีอลอนโซติดต่อเข้ามาอลอนโซสามารถที่จะยกเลิกสัญญาที่เซ็นกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ได้เลยนะครับสามทีมที่ว่านี้ก็คือ liverpool ครับ bayern munich และก็เรอัลมาดริดนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็น สาม ทีมที่โอ้โหเป็น สาม ทีมในฝันของเทรนเนอร์ทั้งนั้นเลยนะครับโดยเฉพาะกับเรอัลมาดริดนะครับถ้าว่ากันตามเงื่อนไขของเวลาเนี่ยมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเพราะคาร์โลอันเชลติจะวางมือหลังจากจบฤดูกาลนี้เพื่อไปคุมทีมชาติบราซิลนะครับดังนั้นแล้ว real madrid จำเป็นที่จะต้องมองหาโค้ชคนใหม่และว่ากันว่าชาบีอลอนโซคือเต็งหนึ่งที่ real madrid นั้นหมายตาเอาไว้ประกอบกับเงื่อนไขตรงนี้ที่จะเกิดขึ้นในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ว่าอดีตทีมเก่าสามารถฉีกสัญญาได้จึงมีความเป็นไปได้นะครับที่ชาบีอลอนโซกับ real madrid จะลงเอยกันในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับกับกรณีนี้เนี่ยออตมาฮิตเฟลครับตำนานเทรนเนอร์ชาวเยอรมันนะครับอดีตเทรนเนอร์ bayern munich ดอร์ทมุนด์นะครับได้ออกมาให้คำแนะนำกับอลอนโซเขาบอกว่าอลอนโซควรจะคุมทีมไปอย่างน้อยจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า เพื่อตอบแทนไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่ให้โอกาสเขาในการทำงานกระนั้นก็ตามครับฮิตเฟลก็ยอมรับว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ real madrid นั้นเคาะประตูเรียกยื่นข้อเสนอเข้ามามันเป็นอะไรที่ยากจะปฏิเสธจริงๆน่าจับตามองมากนะครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ชาบีอลอนโซจะได้เป็นเทรนเนอร์ real madrid หรือไม่ครับ